สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมพี่ต่ายมาแววนะคะวันนี้มาเจอกับผมในเกม Battleground royale เช่นเคยนะครับผม มาฮะ คลิปที่แล้วแตกเป็นแสน เข้าไปหมุนฟรีแตกในเป็นแปดหมื่นนะฮะ ผมถอนทุนถอนกำไรออกไปใช้เรียบร้อยนะ เหลือไว้สองหมื่นเอามาเล่นต่อมาปั้นต่อนะฮะ เมื่อวานนี้เอาจัดเลยอะ แตกจัดจัด ไม่กล้าตัดคลิปเลยอะดูเห็นแล้วโอ้โหแตกจัด มาดูฮะวันนี้จะเอาเหมือนเดิมหรือเปล่า มาพูดไม่พูดมาก โอ้ย ไปปรับไม้มาละ วันนี้ไปสองร้อยห้าสิบพอนะฮะทุนสองหมื่น มาสูตรเดิมนะเฮ้ยไม่สูตรเดิมดีกว่า ไปที่หมุนมือห้าครั้งนะฮะ หมุนมือห้าครั้งออโต้ห้าสิบนะยาวๆเลยดีกว่า เฮ้ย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 มาดิ โอ้ยยา เฮ้ย มาหมุนยาวๆเลยดีกว่าฮะ ปรับไปเทอร์โบเลยนะ วันนี้จะเข้ามือหรือเปล่า อืม เอ้ยเอาอยู่นะเอาอยู่นะ มาดิ เออเออมาอีกดิ อือหือ แตกนอกก็หนักอยู่นะ แต่แบบไม้ผมไปเบสสองห้าสิบมันหนักกว่าไง เอ้ยโหมาเลยว่ะ มาอีกแล้ว มาเลยครับ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย เอ้ย ค้างนานจังอะ ยังไงจ๊ะ เอาซะแล้วเอาซะแล้วเน็ตกูไปอีกแล้วมั้งนี่ เน็ตกูไปอีกแล้วมั้งนี่ หนักเลยทีนี้ เน็ตก็ไม่ได้หลุดนี่หว่า ยังไงล่ะจ๊ะ อ้าวนิ่งเลยทีนี้ นิ่งอย่างนี้ อ้าว อย่านิ่งสิจ๊ะ โอ้โห เน็ตไม่ดีว่ะ มาแล้ว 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 ขอแตกหนักๆหน่อยโห เฮ้ย มาอยู่ว่ะ เออ แตกแปดหมื่นอย่างอย่างเมื่อวานสักทีดิวะ แตกแปดหมื่นอย่างเมื่อวานสักทีดิ โห แต้มบุญหมดปะวะ แต้มบุญกูหมดหรือเปล่า เออ มาอีก เออ เออ ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ อือ เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ห้าพันก็เอานะฮะ เอ้ยยะ เอ้ย มาดิ มาอีกดิ อือหือ มาอีกเปล่า เอ้ย นิ่งเลยว่ะ เริ่มนิ่งแล้วว่ะ ยา <coughs> โอ้ยหือหือมาไม่พร้อมกันหรอครับ ทำไมไม่มาพร้อมกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังไงเอ่ย มา โหยเฮียนิ่งเลยว่ะ เออ เออไหม เออ อืม เออ อือ เกมหายแตกดีจัดเลยว่ะ เออเกมหายโทษที พูดไม่พออีกแล้ว โอ้โห แตกนอกก็เอาจัดเลยนะ เอาเหมือนกันนะเนี่ย ปรับไปที่ห้าร้อยเลยแล้วกันนะฮะ ไปลุยยาวๆเลยฮะ ลุยยาวๆเลย มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่า อย่า เริ่มไม่มาอีกแล้วว่ะ เริ่มไม่มาอีกแล้วแต้มบุญผมจะหมดหรือเปล่า โอ้ย อย่านะอย่านะมาหนักๆให้กันหน่อย ขอเที่ยวบินหน่อยครับขอเที่ยวบินหน่อย ไอ้ยะ โอ้โห ขอขอหน่อยขอหน่อยขอเครื่องบินหน่อยครับ อือหือ ไอ้ยะ เอ้ยนิ่งเลยว่ะ เงินไหลวูบวูบวูบเลยเบ็ดห้าร้อยถ้าแตกก็แตกหนักอยู่นะแต่ มาอีกตัวหนึ่ง ขอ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  ไอ้ยาไม่มาแล้วว่ะ มาเปล่า อืม เชี่ย นิ่งเลยว่ะเพื่อนๆ โห จ่อยเลยกู ไม่โอ้โห จ่อยเลยฮะแต้มบุญผมหมดว่ะ แต้มบุญผมหมดว่ะ วันนี้โดนเต็มคาราเบลเลยนะฮะวันนี้โดนแบบเต็มคาราเบลเลยนะฮะ นั่นแหละฮะของอย่างนี้เล่นมันมีได้มีเสียนะฮะผมบอกเพื่อนเสมอเล่นกันอย่างมีสตินะฮะ วันนี้แบบ แต้มแต้มบุญผมหมดจริงๆไม่มาเลย เหมือนจะมาเหมือนจะมาก็ไม่มานะฮะวันนี้ ไม่เป็นไรนะฮะเล่นกันอย่างมีสตินะฮะทุกเพื่อนๆทุกคนนะฮะสำหรับใครดูคลิปนี้หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ หรือว่าใครมีสูตรเด็ดอะไรดีๆที่คิดว่าแม่งแตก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 คอมเมนต์มาบอกผมได้นะฮะมาคุยกันได้นะครับ แต่วันนี้โดนแบบจุกๆเลยสองหมื่น ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปแล้วครับสวัสดีครับ